ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลาตีสองห้าสิบนาที จะส่งผลอย่างไรต่อคนทั้ง สิบสอง ราศี โดยเฉพาะราศีของคุณนะครับ สามารถติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TheMagiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ พบกันเป็นประจำกับคลิปคำพยากรณ์ต่างๆนะครับ ของดวงทั้ง สิบสอง ราศี รวมไปถึงเรื่องโชคลาภด้วยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของตัวเลขเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะครับ หลากหลายรูปแบบหลากหลายศาสตร์การพยากรณ์ณที่นี่นะครับ TheMagiccode หมอแมนพลังเลขนะครับ หากท่านชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะ ก็กดติดตามกันไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดตามนะครับ ก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ แฟนเพจก็ชื่อว่า TheMagiccode นะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ ใครชื่นชอบตัวเลขนะครับ เลขนำโชคในแต่ละวันทุกๆวันเลยก็สามารถแอดไลน์นะครับนะเข้าไปใน ไลน์ แอดด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ เข้าไปก็จะมีแอดมินคอยดูแลนะครับ แจ้งความจำนงว่าแอดเข้าไปแล้วเนี่ยต้องการเข้ากลุ่มนะครับ แบ่งปันตัวเลขของหมอแมนนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำนะครับ เอาละครับ เข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะครับ วันนี้จะเจาะประเด็นกันนิดนึงในกรณีที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายนะครับ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลานะครับ ตีสองห้าสิบนาทีย้ายจริงก็ประมาณตีสามกว่าๆนะครับ ตีสามแปดนาทีโดยประมาณนะครับ ก็จะย้ายจากราศีธนูนะครับ เข้าสู่ราศีมังกรนะ ก็เป็นการที่ย้ายกลับเข้ามามังกรนะครับนะว่าเมื่ออ่าอ่าช่วงกลางๆปีนะครับ ก็ย้ายจากมังกรนะครับ เข้ามาสู่ธนู มันเป็นการถอยหลังข้ามราศีนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้โคจรเดินหน้าแล้วนะ เวลาที่หมอแมนกำลังอัดคลิปอยู่นี้นะครับ ก็ดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรเดินหน้านะเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจะโคนนะครับ แล้วก็จะเดินหน้าจนย้ายราศีนะครับ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ก็จะเข้าไปสู่ราศีมังกรนะครับ แน่นอนนะครับ การเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเนี่ยมีผลต่อทุกราศีทั้ง สิบสอง ราศีแน่นอนนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ราศีของคุณจะได้รับผลอย่างไรวันนี้เราจะพูดถึงดาวพฤหัสบดีล้วนๆเลยนะครับ เอาละครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ เรามาถึงคิวของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับ รวมไปถึงลัคนาราศีกุมด้วย ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปจนถึง สิบสาม มีนาคมนะครับ หรือผู้ที่ผูกลัคนาสถิตอยู่ที่ลัคนาราศีกุมนั่นเองนะครับ เรียกว่าดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลย ในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีในครั้งนี้นะต้องบอกกันว่าการดำเนินชีวิตของคุณจะมี การเปลี่ยนนิดหนึ่งนะจะมีการเปลี่ยนนิดหนึ่งในเรื่องของการเงินนะครับ มันจะมีการปรับเปลี่ยนมันจะมีสิ่งที่ต้องควรระวังมันจะมีสิ่งที่คุณต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตในช่วงเวลาหนึ่งนะครับในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับสิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามดาวพฤหัสบดียกย้าย จากตำแหน่งลาภะ นะครับจากตำแหน่งลาภะ ก็คือพูดถึงว่าลาภะก็คืออะไรลาภะคือลาภผลในชีวิต ลาภะก็คือโชคลาภลาภะก็คือผู้อุปถัมภ์หรือว่าตัวช่วยนะเป็นดวงดาวแห่งตัวช่วย สำหรับชาวราศีกุมเนี่ยหมอแมนเชื่อว่าที่ผ่านมาน่าจะมีหลายๆท่านที่ถูกหวยรวยเบอร์ถูกสลาก เพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรแล้วก็โคจรเดินหน้านะครับโคจรเดินหน้ามาตั้งแต่ ดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นหมอแมนคิดว่าช่วง ตุลาหรือแม้กระทั่ง วันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยหลายๆคนที่ราศีกุมน่าจะมีโชคมีลาภกันบ้างนะครับว่าเหมือนกับทิ้งทวนนะ เสร็จแล้วคราวนี้ดาวโชคลาภตรงนี้นะครับโคจรเข้าเป็นวินาศ <laughs> หลายๆคนฟังหมอแมนก็ต้องทราบแล้วครับว่าวินาศมัน ก็ไม่ดีใช่ไหมครับก็แสดงว่า โชคลาภใหญ่ของคุณเนี่ย ตอนนี้มันไม่ค่อยได้ลุ้นนะครับมันไม่ค่อยได้ลุ้นแต่ถามว่า มันจะหมดลุ้นไปซะเลยหรือไม่หมอแมนก็คิดว่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าชาวราศีกุมเองเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนปุตตะเองก็คือดาวพุธซึ่งดาวพุธเองเนี่ยเดี๋ยวก็จะโคจรนะครับโคจรราศีหนึ่งเนี่ยสามสิบวันนะก็จะโคจรปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ปุตตะก็แปลว่าโชคลาภเหมือนกัน เพ <laughs> ราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าคุณจะดวงกุดไม่มีโชคซะเลยนะครับมันก็ยังพอมีลุ้นบ้างแต่โดยหลักใหญ่ใจความนะโชคลาภใหญ่เนี่ย คิดว่ายากนะครับคิดว่ายากเพราะว่าดาวลาภะเป็นวินาศ อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นช่วงการดำเนินชีวิตนะครับสี่เดือนครึ่งของคุณเนี่ยสี่เดือนครึ่งนับจากสิบสี่พฤศจิกายนนะนับไปเนี่ยสี่เดือนครึ่งนะครับจนถึงเดือนมีนาคมปีหกสี่ เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ สติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตให้มากและเป็นช่วงที่ต้องดูแลตัวเอง ต้องต่อสู้ด้วยตนเองนะครับมันปราศจากคนช่วยเหลือ <laughs> ต้องว่ากันอย่างนั้นเพราะว่าดาวลาภะเป็นวินาศ บางคนนะคุณเดือดร้อนแล้วคุณไปขอให้เขาช่วยเหลือเขาอาจจะอยากช่วยแต่ว่าด้วยศักยภาพ ด้วย power ของเขาเขาอาจจะช่วยคุณไม่ได้อันนี้ต้องเข้าใจนะอ่าอันนี้ต้องเข้าใจนะมันเป็นเรื่องของดวงดาวหรือบางที เขาอาจจะช่วยได้แต่เขาไม่ช่วย นะมันมีสองกรณีนะอ่ามีสองกรณี เพราะว่าผลน่ะไม่ว่าเหตุจะเป็นยังไงอ่ะแต่ผลมันคือลาภะคือคนอุปถัมภ์อ่ะ มันเป็นวินาศนะมันช่วยไม่ได้นะครับ หรือเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถที่จะช่วยคุณแบบออกหน้าออกตาเอิกกระเริกได้นะคุณต้องเข้าใจนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคงต้องใช้คำนี้วลีนี้ในช่วงระยะเวลาสี่เดือนครึ่งของชาวราศีกุมนะครับนะอัตตาหิอัตโนนาโถเนาะ <laughs> ซึ่งจริงๆมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนั่นแหละนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะซึ่งเป็นวินาศของราศีกุมเนี่ยยาวนานสี่เดือนครึ่ง นะครับ ดาวพฤหัสบดียังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การเงินนะครับรัดเข็มขัดนะรัดเข็มขัดนะครับห้ามสุรุ่ยสุร่ายเป็นอันขาดนะครับ มีโอกาสสูงที่คุณจะรับซ้ายจ่ายขวารายจ่ายเยอะ กระเป๋ารั่วนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเราดูเรื่องความสำเร็จแล้วก็ความศิวิไลในชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมครับพอไอ้ดาวความสำเร็จดาวศิวิไลของชีวิตเนี่ยมันมาเป็นวินาศปุ๊บแสดงว่าชีวิตมันไม่ค่อยศิวิไลเท่าไหร่นะมันเหมือนมันต้องอยู่ในมุมมืดนิดนึงแล้วพอดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยแสดงว่าช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดเลยนะครับบางทีในกระเป๋ารั่ว นะกระเป๋ารั่วนะครับให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินนะครับโดยมาจากตัวคุณเองหรือจากคนรอบข้างจากใครก็ได้นะครับมาขอให้คุณช่วยเหลือเนี่ย ระมัดระวังการใช้จ่ายบริหารจัดการให้ดีนะครับระวังกระเป๋าสตางค์หายนะครับระวังเงินหายนะ ทุกรูปแบบที่เกี่ยวกับการเงินนะครับตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ ดาวพฤหัสเองเนี่ยดูการเงินอ่ะมาเป็นวินาศนะครับ เป็นดาวแสงสว่าง ก็มาเป็นวินาศนะครับ และที่พิจารณาอีกก็คือว่าดาวพฤหัสก็คือเป็นดาวผู้อุปถัมภ์นะครับอยู่ในตำแหน่ง เจ้าเรือนลาภะเจ้าเจ้าเรือนผู้อุปถัมภ์มาเป็นวินาศเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ save ดวงชะตาหน่อย save ตัวเองเยอะๆนะครับการเงินการทองงานของคุณที่มันเคย make money ได้บางทีช่วงนี้ยอดมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจนักนะครับไม่ได้เป็นดั่งใจนักก็อดทนหน่อยพยายามประคองไป ใครที่ทำงานประจำไม่ได้เป็นธุรกิจส่วนตัว คุณต้องระมัดระวังรายจ่ายนะครับ ระมัดระวังรายจ่าย ถ้าเกิดคุณมีของที่จำเป็นต้องซื้อละปีใหม่อาจจะซื้อของให้คนในครอบครัวนะครับให้พ่อแม่ให้พี่น้องใครก็ตาม ก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่คุณต้องรู้ตัวเองว่าซื้อแล้วไม่เดือดร้อนนะถ้าถึงขนาดที่ว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเป็นหนี้เป็นสินเพื่อมาซื้อของเพื่อมาอะไรเงี้ยหมอแมนไม่แนะนำนะครับอ่าไม่แนะนำนะครับเพราะมันจะเกิดอาการติดขัดอย่างรุนแรง นะครับตรงนี้ต้องเตือนกันไว้ก่อนนะ เกณฑ์ตรงนี้นะครับหนึ่งเลยคือดาวพฤหัสนั่นแหละที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและสองดาวพระอังคารอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะครับ ดาวพระอังคารคือนะพระอังคารเนี่ยคือ ภาวะการที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บ ปัจจุบันทันด่วน ดาวพระอังคารคือธาตุลม แล้วเป็นดาวอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเกิดแบบ อุบัติเหตุทางการเงินนะครับอ่าเกิดเรื่องเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บ แบบอะไรที่แบบอาจจะมีของเสียหายแล้วคุณก็ต้องซ่อมต้องซื้อใหม่โดยปัจจุบันทันด่วนนะครับนะเหมือนมันโดนสองเด้งเห็นไหมมันสองเด้งเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะต้องระมัดระวัง แต่นะต้องบอกกันไว้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าไทยเสียอย่างเดียวเลยนะคนก็จะปิดช่องหนีไปนะฮะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนวินาศเพียงแค่สี่เดือนครึ่งนะครับพอขึ้นสู่ปีหน้าเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์เนี่ยบอกเลยว่าดวงชะตาเนี่ยมันพลิกฟื้นจาก ก้นเหวขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาบนฟ้าเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะยกจากเรือนวินาศเข้าทับเรือนชะตาของคุณนะครับ เอ่อหกเจ็ดนาทีที่หมอแมนทายมาเมื่อสักครู่นี้โอ้โหมันฟังดูแย่เหลือเกินมันหนักหน่วงเหลือเกินมันหนักแค่ไหนนะครับต่อจากนี้ที่กำลังจะทายเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเท่านั้นแหละครับอ่าเพราะฉะนั้นเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาทับลัคนาใช่ไหมครับดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก่อนการเงินแสดงว่าหูดวงชะตาคุณนะจะได้เงิน มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ใหญ่แค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงส่วนตัวของคุณนะครับถ้าเกิดในดวงส่วนตัวของคุณดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรตกบริวารแสดงว่าไม่ได้ใหญ่มากก้อนไม่ได้ใหญ่มากมีเข้ามาเหมือนกันนะแต่มีแบบพอกำแก้มนะครับถ้าเกิดดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นสีเออได้ถือว่าใช้ได้เลยนะถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าพระฤหัสบดีโคจรตกคำมูมูละแล้วก็ เอาคราวนี้เหมือนเงินมรดกเลยนะได้เป็นก้อนใหญ่อะเป็นกอบเป็นกำเพราะมูละมันแปลว่าก้อนนะครับนี่คือ ความหมายของมหาทักษา นะครับเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะเดี๋ยวว่าแม่จะเปิดคอร์ส สอนนะครับจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งหลังจาก ได้งดสอนไปเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีกว่าๆปีครึ่งนะครับจะกลับมาเปิดคอร์สอีกครั้งหนึ่งนะใครเป็นคอร์สออนไลน์ใครสนใจก็เตรียมตัวกันไว้นะครับราคาไม่แพงนะหลักพัน โหราศาสตร์ตรงนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยรู้จังหวะจากโคนของดวงเราและสามารถดูดวงตนเองได้นะครับเจ้าของธุรกิจเนี่ยเมื่อรู้ดวงแล้วจะสามารถที่จะรู้จังหวะที่จะลงทุนได้นะครับคุณจะเหนือกว่าคู่แข่งหลายเท่านะ อ่ะเรากลับมาที่ราศีตุลเรากลับมาเออไม่ใช่ตุลพูดผิดเลย เรากลับมาที่ราศีกุมมาที่ดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ได้เงินครับดาวการเงินทับลัคใช่ไหมและดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะซึ่งแปลว่าอะไร ผู้สนับสนุนคราวนี้ไอ้คนคนที่เคยคุณอาจจะเคยขอความช่วยเหลือแล้วเขาช่วยไม่ได้คราวนี้จะกลับมาช่วยได้มาเต็มใจสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ และดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนโชคลาภ คราวนี้นะครับจากที่ดาวมันเป็นวินาศโชคลาภก้อนใหญ่ไม่มีครับคราวนี้พอดาวทับลัคนา นะครับดาวดาวพฤหัสจะย้ายทับลัคเนี่ยวันที่ เอ่อยี่สิบเก้ามีนาคมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย งวดวันที่หนึ่งเมษายนได้ลุ้นเลย อ่า ได้ลุ้นเลย บอกเลยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ของดวงดาว ไปในทิศทางที่ดีมาก ได้เป็นเปอร์เซ็นต์สูงที่คุณจะมีโชคลาภในช่วงเมษายนปีหน้านะครับเราก็จะดียาวๆฟังให้ฟังให้ดีนะ ตั้งแต่เมษายนปีหน้านะครับ ชาวราศีกุมเนี่ยดวงดียาวๆห้าปีครับ ห้าปีครับ ดวงดียาวๆห้าปีครับ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ที่ทายเนี่ยว่าพฤหัสเข้าเรือนวินาศแล้วคุณจะแบบเสียหายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันจิบจิบครับ มันจิบจิบนะ จิบจิบเขาเรียกว่าเจ็บนิดเดียว เจ็บนิดเดียวนะครับนะเพลงของอ่าคุณนิตยาบุญสูงเนิน <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่เขาเรียกว่าอะไรคนมา cover กันเยอะมากเลยนะครับอ่า อ่านอกเรื่องนะ <laughs> นอกเรื่อง คือมันเจ็บนิดเดียวอ่ะอ่าเจ็บนิดๆไม่ต้องไปซีเรียสครับ สามสี่ เดือนเนี้ยให้คุณประคองไปก่อน แต่คำว่า เจ็บนิดเดียวเนี่ย ประคองไปนะฮะ แต่อย่าไป อย่าไปละเลย อย่าไปละเลย อย่าไปชะล่าใจ นะครับ อย่าไปชะล่าใจ เราไม่รู้ว่าสี่เดือนครึ่งที่จะที่ที่กำลังจะถึงเนี่ย มันจะมีเหตุเพศภัยหรือว่าอะไรที่ การเงินน่ะให้คุณต้องใช้แบบปุ๊บปั๊บ เราไม่รู้ฮะเหตุการณ์ตรงนี้มันเหนือการควบคุม เพราะฉะนั้นการ play safe ไว้ก่อนนี่คือสิ่งที่ปลอดภัย นะครับ นี่คือสิ่งที่ปลอดภัย แล้วพอถึงจังหวะที่คุณดวงดีนั่นแหละครับ คุณอยากจะทำอะไรคุณได้สบายใจเพิ่มมากขึ้น เพราะเรารู้แล้วดวงดาวมัน support เราแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่า จะเป็น guideline ให้กับชาวราศีกุมได้นะครับนะในเทปนี้นะครับ เอาละครับ ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับสำหรับชาวราศีกุมในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายในครั้งนี้นะครับอดทนไปก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าดวงปังดวงเฮงแน่นอน ยาวๆเลยห้าปีนะครับหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้หมอแมนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ